When I walk in, all that I want. Can you say daddy's home? Home for me. And I know you've been waiting for this love and your day. You know your daddy's home, and it's time to play. So you ain't got to give my love away. So all my ladies say.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนิชากันนะครับผม คลิปนี้นะฮะผมอยู่กับซิกจีนนะครับผม แล้วก็อยู่กับน้องฟิล์มเท่ากับหอมนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่งป่านะครับเพื่อนๆถ้าเกิดผมได้ตำแหน่งป่านะ เพราะว่าในช่องผมเนี่ยมีแต่ carry นะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ย นิชกันเนี่ยเล่นตำแหน่งอื่นเป็นหรือเปล่า หรือว่าเล่นเป็นแต่ carry นะครับ จริงๆแล้วผมก็เล่นป่าค่อนข้างโหดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ป่านะฮะ Eland'orr ที่โดน nerf แล้วนะครับ จะเล่นได้ไหมไปรับชมในเกมครับ ยังหนีไม่พ้น carry นะ เล่นป่า <laughs> และทีมตรงข้ามนะครับ มีทางด้านของโบบารอนนะฮะที่ป่านะครับอู้แล้วเป็น skin ตูจีนกับไวโอเลตด้วยนะครับ ซึ่งสวยดีนะครับ skin พวกนี้นะ แล้วก็มีทางด้านของเรียวมาฮะที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นอเลเตอร์ roam นะอเลเตอร์ roam น่าจะจับผมค่อนข้างที่จะง่ายนะ แค่จับผมแล้ววาง skill เนี่ยผมก็น่าจะตายแล้วนะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรฝั่งเรานะครับ มีทางด้านของลอเรียวนะครับ ที่น่าจะแบกเราในเกมนี้นะ แล้วก็มีมาจ้าเพื่อนผมเอง ต้องไปดูกันในเกมนะ ว่าจะไหวหรือเปล่า เอาบูเดินไปไหนวะเนี่ยบู
ここは一体。いや、まだまだこれか。
เดี๋ยวเราจะออกรองเท้ามาก่อนนะ ไหนกลางมีไฟหรือเปล่าอเลเตอร์เลเตอร์เลเตอร์ เจ็บเจ็บค่อนข้างที่จะเจ็บนะน้องนะ
すぐに向かわなくては。逃がさない。
ได้ไหมได้ไหมไวโอแลม มันน่าจะยังไม่ flick นะ
向かわなくては。これならいける。
โอเค โอเค อุ้ย เราฟาร์มจบก่อนที่มังกรจะเกิดนะ เลเตอร์เจ็บนะ เลเตอร์ยังไม่มีติดเจ็บนะ เจ็บนะ
奴らを倒して。
First blood จ้า
こんな無力な俺を君はここまで呼び寄せてくれた。
ไหนไหน ได้ปะได้ปะน้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill 2ใกล้มาแล้ว skill 2ใกล้มาแล้ว อึ๊บ กูตาย <laughs> ผมตายว่ะเพื่อนๆน้องต้นยังไง โชว์ตัวแม่ตัวมัมเออทำให้โลกมันรู้เออแล้วน้องผมลำอยู่เอ้ยเอาไอ้อีกนิดอีกนิด อุ๊ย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 
この星を一緒に守るのが
เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อนนะแล้วผมจะไปเอามังกรนะทิ้งมังกรไม่ได้แล้วเงินมันนำ
俺たちの夢なんだ。
ผมมาช่วยละ เดี๋ยวรอรัดเดี๋ยวผมจะรอรัดมันอลิเตอร์เวล4ยังไม่เวล4นะเพราะฉะนั้นแล้วผมรอรัดได้นะครับเพื่อนๆ จะกะจังหวะคมๆ โอ้โหมันกดพันนิดเร็วกว่าผมนะ โอ้ ฉากหลังล้มอีก
すぐに向かわなくては。
ตะกี้นี้ครับทุกคนผมพลาดทางด้านของ Object 2 ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบฟาร์มหาเงินก่อน
助けに行く。すぐに向かわなくては。まだまだ奴らを倒して
โบบารอนเอามันต้น
この星を守るんだ。
แข่งขนาดไหนวะ เลี้ยวมาผมหลบฮึบฮึบฮึบสวยดิ
Been defeated.
เดี๋ยวผมได้บนให้ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปช็อตที่ฉากหลังล้มนะทุกคนเพราะว่า ฉากหลังล้มตอนที่ว่ากำลังจะเอา object พอดีเลยนะ ได้บนครับ
俺にも使命があるんだ。
Your team has destroyed a tower.
すぐに向かわなくては。
เลี้ยวมาเอาหรือเปล่าเลี้ยวมาฮึบจุ๊บฮึบจุ๊บเลี้ยวมาเอาเปล่า เลี้ยวมาเอาเปล่าเลี้ยวมาเอาหรือเปล่า เลี้ยวมาเอาป่ะ ตายเลี้ยวมาตายไปดิน้องจะมาวัดกับพี่อะ ยุงกัดอีกโอ้โห
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
すぐに向かわなくては。
An ally has been defeated.
น้องต้นไปดูบูมันหน่อยดิ
Your team has destroyed a tower.
ไว้หยอกเล่นนะบาลอน ตะกี้ครับทุกคนถ้าเกิดผมดันบนต่อผมได้ป้อมนะแต่ผมมาเอาแดงอะดิ เราจะไม่พลาด object อีกแล้ว
ここは一体。
แล้วกูได้ไง เอาปะล่ะเอาเพื่อนๆ ฮึบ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 โอเคโอเค พี่ตีอยู่ต้นพี่ตีอยู่สวย บาลอน ulti หมดพี่ตามชึบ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  ชึบชึบชึบไปละจู้
ยังไม่พร้อม
โอเคไปฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวตีป้อมช่วยเทลอานัทก่อนนะ
すぐに向かわなくて。
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราให้เทลดันไปนะเดี๋ยวเรา ไปฟาร์มเอา stack ก่อน มา object ว่ะมา
今助けに行く。
สวย เราได้ object คืนแล้วนะครับ2ตัว ต้นเกมนี้เราโดน object ไป เดี๋ยวพี่เอา blue แป๊บนึง มันค่อยวิบวับได้ น่าจะไหวกันอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา dark ให้เพื่อนอีกนะ จังหวะนี้เอา dark สบายอเลเตอร์จับไปยัง
น่าจะยัง
พี่มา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  ใครเข้านะ
Enemy has been defeated.
พี่มาทันไหมเดี๋ยวเอาป้อมให้แตกก่อนก็ได้
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยเฮ้ยเทลฟิกเข้าว่ะ
An
ผมแทงป้อมให้จังหวะแรก ปัดป้อม ชืบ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 สวยป้อมแตกครับ ไปแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้นะ สู้นะ สู้นะ กูสู้นะแล้วต้นพี่หมดต้น
An ally has been
น้องต้นไหวอยู่ใช่ไหม
Onslaught.
ไม่รู้จะไหวไหม โอ้
โอ้โห แล้วน้องสาวผมเอาสูตร
Onslaught.
ไม่ได้
Shut down.
เดี๋ยวหลุดเลือดเอา dark ให้ โอเค เอ้ย เกือบโดนลัด เกือบโดนลัด เดี๋ยวนะ เอาปะล่ะพวกเอง ฉันมาแล้วจ้าพวกเอง ปัด ฉันมาแล้วจ้าไบโอเอาไว้จ้า โอ้เออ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 เดี๋ยวผมจะปล่อย dark ล่างเคลียร์ล่างนะครับเพื่อน แล้วเดี๋ยวผมจะไปกลางและจบบนเลย
An ally has been defeated.
เราต้องเอามันตอนที่มันตั้งหลักไม่ทัน ยังไงน้อง ช็อตนี้แหละ ช็อตไฮไลท์น้องต้น พี่ปล่อยให้เลย
俺にも使命があるんだ。
เดี๋ยวพี่ปิดให้ พี่ปิดฝั่งนี้ให้ เผื่อนวิ่งลงมาฝั่งนี้ จ้าเอ๋มันจะให้น้องต้นโชว์ น้องต้นมาเอาบูจ้า
ไม่เป็นไรค่ะก็มี
พี่มีแล้ว พี่มีแล้ว น้องต้นมีแล้วเหรอ
ก็มีซ่อนรีมาได้ค่ะรีเลย
โอเค โอเค ล่างดันพอดีเราทำบนกันดีกว่าปะ มันน่าจะวุ่นกับล่างอยู่ น้องต้นรอลำให้หน่อยนะ
อะไรเตอร์ไหนเนาะ
พี่ปัดไปแล้วว่ะ อเลเตอร์ skill มันเคลียร์ creep เร็วอยู่นะกับคุณปู่เนี่ย ฮึบฮึบ
โอ้
<laughs> เกือบโดนจับ เร็วมาเร็วมา ลัมเบอร์เปิดนะ น่าจะได้จบกลางนะเพื่อนๆ
เตอร์กดลาค่ะ
โอเค โอเค
Majestic rainbow.
มันไม่กล้าออกมา เราต้องรอให้มันออกมาพลาด เออ เออ โอ้ ไม่ได้ เข้าไม่ได้ dark ปะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะ
Been defeated. An ally has been defeated.
อย่างไรมันรีแป๊บเดียว ใช่ใช่ใช่อันตีอะไรเตอร์รีแป๊บเดียวจริง
ใช่
เดี๋ยวเราจะปล่อย dark จบบนนะเพื่อนๆ ดาวดาวท่องไว้ดาว แล้วเราปล่อยบนขัดจังหวะทีมมาเลยนะเพราะว่ามันมา fight กลางครับทุกคน น้องต้นโดนจับหรือเปล่า มันจับไหมน้องต้น อุ้ยยังไม่จับเหรอเกือบ จับเลยใช่ปะ
I just wanna get your attention.
ได้หนึ่ง เราจะรอ skill 2ออกมา ฮึบฮึบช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 ึบตายหมด skill นะครับทุกคนผมใส่เต็มที่แล้วจังหวะนี้ลัมเบอร์เข้าไปทุบแล้วยังไงต่อทุบทุบหนีเขาเรียกว่าทุบหนีฮีโร่ตัวที่6หรือเปล่า ยังตามอยู่ยังตามอยู่แต่เทโอนัสยังซอยมังกรอยู่ฮะ ยังไงยังไงโอ้ ulti โดนเต็มๆ <laughs> เทโอก็โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะเป็นไปตามแผนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมปล่อย dark จังหวะที่มันมาล้อมคืออะไรมารวมกลางนะครับ เรามาลุ้นกันว่าป้อมจะแตกไหม โอเคครับป้อมไม่แตกครับเพื่อนๆนิดเดียว ระวังพลาดนะระวังพลาดนะก็จะเกิดแต่ว่าไม่พลาดแต่ว่าไม่พลาดทีมผมเอาสุด ผมมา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  ผมมาแล้วจ้าพระเอกมาแล้วจ้าผักผักจ้าผัก โอ้แต่ว่าตายไปโอว่ะตอนนี้ผมกำลังนัดกับเทลออนนัทนะฮะดันบนแล้วก็ตีบนนะ มาจับไปแล้วน้องต้นลำเอาให้มันตายดิอลิเตอร์อะ เชื่อไม่ตายไม่ตาย น้องต้นแวะเอาบูหรือว่ากลับมาก็ได้เราจะเอา dark น้องต้นรอลำปวดให้หน่อยนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะตีให้ ก็ได้ละก็ได้ละ บารอนไอ้บารอนมันกด สวยเดี๋ยวนะทุกคนออกก่อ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 น ออกก่อนน้องต้นอย่าตายอย่าตายอย่าตาย โอ้โหพี่ไม่มีตายเกิด แต่เพื่อนยังได้อยู่ตะกี้นี้บารอนมัน เข้ามากดพันนิดว่ะ สวยละ แย่ละ แต่ไม่เป็นไรยังเหลือเทสอยู่แต่ว่าพี่น่าจะเกิดทันนะ30วิ ไวโออ่ะตีแรงมาก กิ้งยิง แบบ โป้งเดียวขนลุกเลย สวยเอามันให้ตายดีน้องน้องพูริฟาย เอามันให้ตายสวย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว ผมไปเอาบนให้ ภารกิจครั้งนี้เราต้องไปเอาบนนะ แล้วผมมีตายเกิดเล่น
一緒に守るのが
กายไม่ต้องห่วงผมเคลียร์ให้
俺たちの夢なんだ。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ถ้าเกิดผมกับเทลเกิดอะไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมกับเทลเคลียร์บ้านได้ ตัวใหม่เจ็บ ตัวใหม่เจ็บ ตัวใหม่หนีนะ เทลว่าไง
すぐに向かわなくては。
อู้ยแวนการ์ด แวนการ์ดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ปัด skill อะไรเร็วมะเฮ็ดอย่างไรน้อง
今助けに行く。
เดี๋ยวผมจะสับเคียวไว้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
บนเข้า ผมต้องไปเคลียร์บนก่อน
An enemy has been defeated.
โอเค มา ผมเข้า
この星を守るんだ。
ตามลัมเบอร์ดีกว่า ลัมเบอร์ผมมา ลัมเบอร์ผมมาแล้ว มันคือวิ่งไวแท้ แกนดับ แกนดับวิ่งไวแท้
うなず
เออ ทุบ ฮึบฮึบฆ่าแบบช้าๆฆ่าแบบเลือดเย็น ฆ่าแบบเลือดเย็น สวย แล้วเราจบบนฮะ เราจะไม่เอา buff อะไรทั้งนั้น เราจะจบ โอไวโอว่ะ
Ally has been defeated.
ต้นมาเติมที
俺にも使命があるんだ。
ไวโอ กูไม่รู้กูจะตีป้อม โอเค ตีป้อมเรียบร้อยแล้ว ลัมเบอร์ สวย ไวโอเสียตายเกิด ฮึบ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 สวยจบได้ บารอนมาดิ มาดิ ผมมีเคียว เฮ้ยน้องต้น ต้นมาหน่อยพี่มีเคียว
この星を一緒に守るには俺に力をくれ。
เออ เออ มาดิ
この星を一緒に守るには俺たちの夢が。
กูมีเคียว กูมีเคียว ยังไม่จับครับ เคลียร์คลิปเข้า ฮึบ
この俺に。
ไม่รู้ครับ นักเลงตีป้อมฮะ เอาเลเตอร์ต่อฮะ ชึบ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 สวยแล้วเราตีป้อมฮะ nice โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้มาเล่นป่า แต่ก็ยังหนีไม่พ้นตำแหน่ง carry นะครับ เพราะว่า Eland'orr มันเปรียบเสมือน carry นะครับเพื่อนๆ <laughs> สรุปแล้วมาเล่นป่าก็เล่น carry นะ และก็จบสวยนะครับ เรามาดูกันว่าระหว่างผมกับน้องต้นใครจะได้ MVP นะ โทษทีอ่ะน้อง พี่ได้ MVP <laughs> พอดีพี่ได้ MVP อะครับ <laughs>
ไม่ต่อให้ก่อนต่อให้
อ๋อ น้อง เดี๋ยวนะ บอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเราต้นต่อให้ก่อน
โอเค ต่อให้ก่อนนะน้องบอก
迷ったり不安になった時は俺が力になる。
โอ้โหโคตรเท่ มันจะมีช็อตนึงนะครับ ที่ว่าฉากหลังผมล้มนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมจะตัดช่วงนั้นออกไปนะ เพราะว่ามันล้มไปหมดเลยนะ แล้วก็เสีย object ไปด้วย 2 object นะ กดไลค์ให้หมด โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่ชอบนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะได้ทำคลิป ไอ้เหี้ยช็อตอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคอยรับชมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ thank you for watching ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไม่ใช่ดิ thank you for watching อย่าลืมกินข้าวแลงครับ บ๊ายบาย ผิด